สารสวัสดิ์และก็ท่านแม่พัฒรีไพศาลสรวัตรครับ ทุกท่านครับ วันนี้นะครับความโชคดีนะครับ พวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ นะครับแล้วก็พวกเรา เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว นะครับ ผมเองนะครับ บวชมาห้าปี นะฮะนักธรรมตรีโทเอก เรียนมหาปริญญานะครับ ประโยคหนึ่งสองสามสี่และห้า นะครับ การที่เราได้บวชเรียนเราได้รับรู้เรื่องราวของพุทธศาสตร์ นะครับ ธุรกิจ Top Up Tourist นะครับ รวบรวมสามศาสตร์นี้ไว้ด้วยกัน วิทยาศาสตร์ครับ พุทธศาสตร์ แล้วก็คณิตศาสตร์ ศาสตร์สามศาสตร์นี้นะครับ เป็นศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ นะครับพิสูจน์ได้ วันนี้ครับทุกท่าน ผม ได้รู้จักธุรกิจนี้ จากอาชีพเดิมของผมคือประกัน แล้วเราใช้โทรศัพท์แพงมากๆยิงแอดโฆษณา ทุกอย่างต้องคุยกับลูกค้าผมทำอสังหาขายที่ดิน นะครับ ประกันชีวิตประกันวินาศภัย นะฮะแล้วไหนก็จะต้องคุยกับยาลอที่อยู่อเมริกา เราต้องใช้เต็มที่ครับ เหมาจ่ายเดือนละพันแต่สุดท้ายก็พันห้าพันสองพันนะตลอดมีปัญหากับ call center ตลอดคิดผมเกิน วันนี้ครับ พอเจอธุรกิจ Top Up Tourist เพียงแค่ประโยคประโยคเดียวครับของท่านประธานพูด ทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อาชีพอะไร ทุกคนไม่เลิกใช้โทรศัพท์เป็นสิ่งจำเป็น คำพูดนี้ครับประโยคแรกแล้วผมก็เดินต่อฟังตั้งแต่วันนั้นจนถึงจนจบคลิปหมดเลย นะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นขอบคุณนะครับโค้ชกรสิทธิกรนาครอดนะครับที่ทิ้งลิงก์นะครับไว้ ทำให้ผมไปติดตามและเดินตาม นะครับนั่นคือจุดกำเนิดของผม เราทำธุรกิจ Top Up Tourist ใช้วิชาเดิมความรู้เดิมๆประสบการณ์เดิมๆ เอามาใช้มาพูดคุยกับคน วันนี้ครับใช้ไม่ได้เลย ผมชวนคนผมบวชมาห้าปี ไปชวนพระเณรที่เคย บวชอยู่ด้วยกัน เป็นทหารไปชวนทหารทั้งกองร้อย ไม่มีใครเอาด้วย เพื่อนที่ขายประกันด้วยกันคุยกันทั้งหมด ทุกบริษัท ขายอสังหาริมทรัพย์ทุกโบรกเกอร์ ไม่มีใครเอากับผมด้วยเลย นี่คือความรู้เดิมๆที่เราเอามาใช้ใน Top Up to Live วันนั้นครับมีไม่กี่คนครับ สามสี่ คน ปรึกษากับยารอครับยารอบอกว่าพ่อ จะไปเสียดายจะไปเสียใจทำไม การที่เราชวนคนไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราจะชวนไม่ได้เลย วันนี้ สามสี่ คนของเราที่เนี่ยตั้งห้องขึ้นมาครับห้อง ซี อี โอ โค้ชกรทุกท่านครับ วันนั้นนะครับเราตั้งห้องขึ้นมานะครับจากแนวคิดของโค้ชยาลอซึ่งไม่ได้เรียนหนังสือซึ่งอ่านหนังสือภาษาไทยไม่ออก ไม่ได้เรียนเลย ภาษาลาวที่เขาเรียนเขาก็จบปสองปสาม นี่ครับทุกท่านครับห้อง ซี อี โอ เกิดจาก ไม่ได้มีความรู้แต่เกิดจากหัวใจ เกิดจากความตั้งใจและเป้าหมาย จึงเป็นห้อง ซี อี โอ ณ ปัจจุบัน วันนั้นครับ ยลอนะครับบอกว่าวิเชียรไม่ต้องทำอะไรเลี้ยงลูกฉันให้ดีก็พอ มีมีใครเคยพูดกับทุกท่านแบบนี้ไหมครับเธอไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงดูเธอเอง อย่ารอ เป็นคนบอกผมนะครับว่าไม่ต้องทำอะไรถ้าทำมันมันจะเกิดปัญหาโน่นปัญหานี่ ไม่ต้องทำอะไรอยู่กับบ้านเฉยๆเดี๋ยวฉันเลี้ยงเธอเอง เมื่อกี้ยารอบอกว่าไงครับอยู่คนเดียวรับผิดชอบน้องๆสี่ห้าคน พอแยกครอบครัวน้องๆแยกครอบครัว จะต้องมาดูแล สามีและลูกอีกนี่คือปัญหาของชีวิตหนึ่งคน วันนั้นครับ ผมต้องพัฒนาตัวเองแข่งกับยาลอ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยมีคุณภาพที่ต่ำคุณรู้ไหมครับ เราไม่ได้มั่นคงเราไม่ได้รอเราไม่ได้รวย เขามีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเราไม่ประมาทครับการพัฒนาตัวเองสำคัญที่สุดและทุกวันนี้ผมยังไม่ประมาทนะฮะเพราะเราจะต้องพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดเพื่อแข่งกับเขา วันนี้ครับ ขอบคุณ โค้ชยลอนะครับที่สร้างห้อง ซี อี โอ ให้ผมและให้ผมมานั่งเฝ้า แล้วการที่มานั่งเฝ้าห้อง ซี อี โอ ทั้งๆที่เราไม่รู้และเราไม่เข้าใจแผนธุรกิจช่วงนั้นเป็นงานออนไลน์ทั้งหมดเลย แล้วก็การที่เราจะไปบริษัทมานั่งฟังท่านประธาน นะครับเราก็ได้กดวิดีโอบันทึกท่านประธานเปิดพูดคุยในห้องเรียนผมนั่งเฝ้าและนั่งอัด กระหายความสำเร็จกระหายอยากฟังท่านประธานพูดอะไรอยากฟังอยากฟังจดไม่ทันอัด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 ผมเก็บไว้ใน YouTube พัฒนาตัวเอง ทำให้ผมเข้าใจแผนทำให้ผม ฟันธง คือ Top Up Tourist นี่เป็นธุรกิจที่ดีที่สุดที่เราเกิดและเจอมา เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเราและครอบครัว นะครับ ทุกครั้งที่มีการเรียนรู้ผมจะ เปิด โทรศัพท์ให้กับยลรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ที่ไหนเพราะมันง่ายต่อการที่จะพูดคุยถ้าเขารู้ไปพร้อมๆกับเรามันจะง่าย นะครับ ช่วงแรกหลายๆคนนะครับที่เข้าคฤหาสน์จะเห็นผมถือโทรศัพท์ไว้อีกเครื่องหนึ่งตลอดเวลานั่นคือโค้ชยลออยู่กับผมเป็นเงา ทำให้โค้ชยลอเข้าใจเข้าถึง ทุกอย่างในธุรกิจนะครับนี่คือการตัดสินใจการทำธุรกิจ โดยไม่ต้อง สงสัยนะครับนี่คือห้องต้นแบบที่โค้ชยลอนะครับที่ตั้งไว้ให้ผมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วทุกท่านครับ สิ่งที่ไปและไปต่อ มันคืออะไรครับ หลายคนครับที่เข้ามาในเรา บริษัท Top Up และไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ครับเพราะว่าอาชีพเดิมอาชีพเปลี่ยนนิสัยเพราะอาชีพเดิมๆที่ผ่านมามันเป็นอาชีพที่ต้องเอาเปรียบคน มันไม่ใช่เป็นอาชีพที่ให้ เราไม่ชินกับการให้ วันนี้ครับเราต้องมาฝึกกับการให้เพราะอาชีพที่ผ่านมา ทุกอย่างคือการที่ต้องได้เปรียบถึงอยู่รอดครับ อาชีพที่เปลี่ยนนิสัยผม ผมต้องกลับมานั่งฟัง YouTube ของท่านประธานมีอันไหนเอามานั่งฟังเอามานั่งฟังเอามานั่งฟังแล้วเขียนมานั่งฟังแล้วเขียนวันนี้บรรจุไว้อยู่ในห้อง ซี อี โอ ตอนตีห้าครับ ทุกคนที่ เข้ามาใน Top Up to List แล้วก็ออกไปโดยไม่เคยได้ฟังแนวคิดของท่านประธานเลย นี่คือหัวใจท่านประธานพูดเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว ยังพูดได้เหมือนเดิม นี่คือผมบวชมาเนี่ยห้าปี ผมสวดมนต์ณปัจจุบันนี้ ผมตั้งนะโมสามจบอิติปิโสมันก็ยังบทเดิมตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ผมเห็นคำพูดที่บอสพูดออกมาเฮ้ยนี่อมตะ ไม่ตาย แล้วก็จะใช้ได้ไปตลอดนี่คือเคล็ดลับที่ผมได้มาและผมเอามาเผยแพร่บอกต่อให้กับทุกคนไม่ให้ทุกคนเข้ามาแล้วออกไปเข้ามาแล้วออกไปเสียโอกาสมากๆสงสารกับคนที่เคยเข้ามาแล้วออกไปโดยที่ไม่เคยได้ฟังแนวคิดของท่านประธาน นี่เคล็ดลับของความสำเร็จ เมื่อก่อนห้องซี อี โอ เปิดตอนหกโมงทุกคนบอกว่าตายแล้วไม่มีใครอยู่กับแกหรอกไม่ไม่มีใครเข้าหรอกเรียนกันเองเถอะ ทุกท่านครับ การเลือกตอนหกโมงเพื่อคัดคนครับ ว่าคนไหนเอาจริงเราจะทำงานกับคนนั้นเพราะเราถูกหลอกมานานแล้ว เอาตอนหกโมงเลย คุณต้องจัดเวลาได้ถ้าคุณจะเป็นมหาเศรษฐีจริงๆมันจัดได้ครับ มันจะเสียเวลาอะไรตั้งหกโมงตื่นมามาฟังแนวคิดมาทำธุรกิจ นี่คือหัวใจของคนสำเร็จครับ หลังจากนั้นยังไม่พอครับ หลายคนเข้ามาไม่เคยฟังแนวคิดของท่านประธานจะเอามาวางถ้ามาเปิดให้ทุกคนฟังส่งให้คนทุกคนฟังไม่มีใครฟังหรอกครับ เพราะที่ผ่านมาไม่มีใครฟัง ผมจึงใส่ไว้ตอนตีห้าเลย ลองดูซิว่าใครจะเอาบ้าง วันนี้ครับทุกคนตื่นมานะครับมาฟังแนวคิดของท่านประธานตอนตีห้า เพื่ออะไรครับ รับรู้เรื่องราวเพราะว่าสมองของเรานอนหลับแล้วตื่นตื่นมาแล้วสมองมันโปร่งแล้วโล่ง ตื่นเช้ามาเรายังไม่เคยรับรู้อะไรเลยมีแต่เรื่องดีๆเพราะเราหลับสมองเราเบาสบาย พอตื่นมาปุ๊บฟังแนวคิดของท่านประธาน ซึมซับ ตั้งแต่วินาทีแรก ผมเองนะครับ ตอนที่ยารอไม่อยู่ ผมก็วนกวายนอนไม่หลับผมเอา เอาแนวคิดของท่านประธานมาเปิดฟัง เอามาฟังไว้แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องจำได้ เอาแค่วันละหนึ่งประโยควันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ร้อยวันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสิ่งที่ผมคิดและทำได้ณตอนปัจจุบัน เมื่อในอดีตและปัจจุบันก็ยังทำอยู่แล้วก็เอามาฟังนะครับหลายๆคนนะประสบความสำเร็จจากแนวคิดของท่านประธานนี่คือเคล็ดลับ นะครับวันนี้ครับทุกท่านครับ การทำธุรกิจ ไม่ได้ยาก แต่ ทุกคนยังไม่รู้เคล็ดลับเท่านั้นเองนะครับวันนี้การทำธุรกิจผม เน้นคฤหาสน์เป็นหลัก ไม่ว่าเราจะเจอใครก็แล้วแต่ นะครับพาเข้าคฤหาสน์อย่างเดียว มีสถานที่ ให้เราได้ทำงาน ผมทำงานสองรูปแบบวันนี้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ออนไลน์อยู่ที่บ้าน พอลูกค้าเรียก เข้าไปหาเลยรับเข้าคฤหาสน์ นะครับไม่มีคำว่าไกล ตัดสินใจ นะครับเรารู้แล้วว่าธุรกิจ Top Up Tourist เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่เต็มไม่ตันไม่ตายและก็ไม่ล้าสมัย วันนี้ครับ Top Up Tourist จะอยู่คู่โลก นะครับจะอยู่คู่โลก เพราะว่าอะไรครับเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่ Top Up Tourist ก็จะ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเหมือนกัน ยกตัวอย่างที่ท่านประธาน จดทะเบียน ขายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จ ถ้าวันนั้นท่านประธานนะครับ คิด จดทะเบียน เติมเงิน แต่ถ้าไม่บอกว่าเป็นซอฟต์แวร์ล่ะครับถ้าแค่เติมเงินวันนั้นพวกเราจะไม่อยู่ได้ถึงณปัจจุบันนี้ครับเพราะเราจะขายเรื่องของการเติมเงินกันอย่างเดียวแต่วันนี้กันไม่มีการเติมเงินแล้วครับไม่มีการขูดบัตรนะครับนี่คือความอัจฉริยะของท่านประธาน นะครับแล้วซอฟต์แวร์ของเรา จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดไหมครับถูกต้องครับหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทำให้มันดีที่สุดไปเลย เกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมันจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แต่ถ้าระบบไหนบอกว่าอันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์สุดแล้วครับวันนั้นคือหายนะครับ เพราะว่าไปถึงร้อยปุ๊บมันก็ไปต่อร้อยหนึ่งร้อยสองไม่ได้นี่คือทุกท่านครับอยู่กับธุรกิจที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา นี่คือเทคโนโลยีครับ พวกเราทุกคนโชคดีเรามีฟินเทคที่อยู่ในระบบ ง่ายมากๆเลยนะครับวันนี้ ผมไปขอใบอนุญาตเปิดร้านตัดผมสามปีที่แล้วครับผมยังขอใบอนุญาตไม่ได้เลย มันต้องมีส่วนประกอบ ใบสุขภาพตรวจสุขภาพ ขอใบอนุญาตป้าย แค่ผมขอใบอนุญาตเปิดร้านตัดผมผมใช้เวลาถึงสามปี นะครับแต่ของท่านประธานนะครับ ทำเรื่องยากๆไว้ให้พวกเราหมดแล้วเกี่ยวกับการใบขออนุญาตแล้ววันนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่นะครับบริษัท Innovative Technology Corp ที่ นำนวัตกรรมใหม่มาไว้ให้กับเรา โอ้โหวันนี้ครับทุกท่าน เราทำธุรกิจตามกระแส ซึ่งเกี่ยวกับพลังงาน ไม่มีอะไรจะสุดยอดกว่ากับพลังงานแล้วครับ และเราอยู่ในเทรนด์นะครับเพราะเราไม่ได้ขายสินค้าใดสินค้าหนึ่ง เราขายนวัตกรรมเราขายซอฟต์แวร์เป็นเสร็จอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเราเป็นผู้จัดจำหน่ายได้ ทุกท่านครับ วันนี้ คำว่าคำว่าเป็นเจ้าของ ทุกท่านรู้สึกคำว่าเป็นเจ้าของไหมครับ คำว่าเป็นเจ้าของ ผมมีบ้านผมมีรถนี่คือคำว่าเป็นเจ้าของ เราจับจ้องเราจับจองได้กันแค่นี้เอง และเราก็ต้องใช้เงินหลายหลายล้านหลายหลายแสนที่จะเป็นเจ้าของ แต่ด้วยระบบนวัตกรรม ITS ใช้เงิน นะครับ ถือว่าจะบอกว่าธุรกิจทั่วไปที่ผมส่งสินค้าให้ยารอนี้ ห่างกันหลายเท่าเลย นะครับ วันนี้ครับทุกท่านสำหรับคนใหม่และคนเก่าที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของเทคโนโลยี ทุกท่านครับมานั่งฟังตอนตีห้าทำไมต้องตื่นมาฟังตอนตีห้าแล้วท่านจะเข้าใจ ผมการันตีท่านร้อยวันร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยประโยคท่านได้อย่างแน่นอนไม่เกินสามเดือนท่านประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพราะว่าสโลแกนของท่านประธานว่า สามเดือนได้ล้าน ถ้าท่านฟัง แนวคิดของท่านประธานครบสามเดือน ผมการันตีท่านได้ล้านแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเป็นจุดกำเนิดแล้วก็เรื่องของระบบ นี่ก็คือ หัวใจของ Top Up ธุรกิจแล้ววันนี้ นวัตกรรมที่ เราได้เป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็ม ที หรือรถยนต์โบมา หลายคนครับ มาพูดคุยกับผมว่าเราจะทำการตลาดกันแบบไหนวันนี้อยู่กับท่านประธานนะครับ เราโชคดีมากๆเลย นะครับเราโชคดีมากๆแค่พลิกฝ่ามือเราสามารถทำธุรกิจได้อย่างง่ายๆหลายคนตั้งเป้านะครับเรื่องของงานมอเตอร์โชว์ เพราะว่า เราทำธุรกิจตามกระแส นะครับ กะว่าต้องขายรถยนต์โบมาในงานมอเตอร์โชว์อันเนี้ย เต็มที่เลย แต่พอเราอยู่กับท่านประธานท่านประธานพลิกนิดเดียวครับ จากเป็นผู้ประกอบการเป็นลูกค้า ทุกท่านครับลูกค้าคือพระเจ้าเราใหญ่กว่าเจ้าของ นี่คือคำพูดของท่านประธานนะครับที่เราพลิกโอ้โหผมตื่นเต้นเลยเมื่อวานนี้ผมตื่นเต้นมากๆที่ท่านประธานพูดเราคือพระเจ้า วันนั้นครับผมคุยในกลุ่มในห้องว่า และเราจะไปนั่งคุยกันยังไงเพราะเราเป็นผู้ประกอบการเราเป็นผู้ขายรถ แล้วในงานในบูธของเราเนี่ยไอ้สี่ร้อยเนี่ยมันไม่พอหรอกครับเพราะว่าเฉพาะพวกเราก็ยืนกันครบแล้ว แล้วลูกค้าเขาจะมาถามแล้วเขาจะมาเข้าคุยกันได้อย่างไรแล้วพวกเราก็คงจะไม่แย่งกันแบบปลาแรงลึงปลาเหมือนปลากินเหยื่อแย่งกันเหลือแต่กระดูกหรือเปล่า มันก็คงน่ากลัวนะนึกภาพไม่ออกนะครับแต่พอท่านประธานบอกว่าเป็นลูกค้ามาจองรถโบมา แล้วก็ได้เสื้อ ที่เราได้จองรถไว้ วันนี้มีความสุขมากๆที่ จะได้ ขับรถโบมา เราทำแค่นี้เองท่านประธานพลิกเลยว่าถ้าวันนั้นถ้าเรามา เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นผู้บรรยาย เป็นเจ้าของรถยนต์เจ้าของสินค้าเต็มที่ทุกคนอยู่ได้แค่ประมาณห้าหรือหกคนเท่านั้นแหละครับ ท่านไม่สามารถที่จะไปยืนอยู่ในบูธอย่างนั้นได้เพราะเดี๋ยวเจ้าของงานเขาก็เชิญคุณออกผิดกติกาอาจจะไม่ได้อยู่บูธก็ได้ผมเคยออกบูธงานครับออกบูธประกันครับ เขาให้เต็มที่สาม ไม่เกินสี่ ถ้ามากกว่านี้ไม่ให้ครับ นี่คือถ้าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราจะไม่รู้เลยแต่วันนี้ครับเราอยู่กับท่านประธานบอกเราเป็นลูกค้าเขายินดีต้อนรับคุณทั้งหมดเลยครับ โอ้โหนี่ครับนี่คือความอัจฉริยะนะครับอัจฉริยะจนถึงณปัจจุบันนะตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่ท่านประธานคิดค้นระบบเรื่องของ จดลิขสิทธิ์ นะครับต้องเป็นซอฟต์แวร์ เพราะว่า Microsoft รวยได้เพราะซอฟต์แวร์ นะครับเราร่ำรวยได้เพราะเราขายซอฟต์แวร์ ตั้งแต่ท่านเริ่มคิดแต่ก่อนที่ท่านจะคิดย้อนหลังกลับไปอีก สามสิบปีที่แล้ว นะครับและเราได้ใช้และจับต้องณปัจจุบัน
ไม่พออัด
เห็นภาพนะฮะวันนี้เราเป็นพระเจ้า ใครเป็นพระเจ้ามาไหมครับ เป็นพระเจ้า กดเก้าเก้ามาดูครับใครเป็นพระเจ้าบ้าง รู้ไหมครับว่าการเป็นลูกค้าเนี่ย เขาให้ความสำคัญ พวกเราครับ จะมีความสำคัญกับงานนี้มากเพราะเราเป็นลูกค้าแล้วไม่มีใครกล้าไล่เรา เพราะเราเป็นลูกค้า พลิกนิดเดียวเองครับจากเป็นเจ้าของซึ่งอาจจะถูกเชิญและถูกไล่ทุกเวลา ถูกคอมเมนต์ตลอดเวลาแต่กลับกลายเป็นลูกค้าครับ และความโชคดีของเราบริษัทเราไม่ต้องเสียเงินยี่สิบกว่าล้าน ที่ท่านประธานบอกเพราะว่าบริษัทแม่เขาจ่ายให้เราเรียบร้อย พวกเรา โชคดี ไม่ต้องไปเสียเงินขนาดนั้น เราได้อานิสงส์ได้ภาพ การจัดงานแต่ละครั้งนะครับ ที่นี่ใช้เงินเยอะมากๆนะครับ พวกเราโชคดีมากๆนะฮะนี่คือความโชคดีซ้อนความโชคดีเพราะฉะนั้นแล้วห้องห้อง Innovative นี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่เข้านี่พลาด ทุกท่านครับ ตอนที่ผมดูแลห้อง ซี อี โอ ช่วงแรกๆจัดตารางตั้งแต่วันที่ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สามสิบวันวันที่หนึ่งถึงสามสิบเป็น ผมจัดตารางแบบนี้มาเป็นสามปีแล้ว มันเหนื่อย การติดต่อคนมาแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน มันสะสม มันเหนื่อยมันล้าแต่เราอยู่ได้เราทำได้ เพราะเราเห็นพ่อแม่เราเหนื่อยเราขออยู่ข้างหลังปิดทองหลังพระ ช่วยท่านประธานให้ความรู้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่เป็นชาวท็อปอัพธุรกิจ ต่อสู้อดทนจนมาวันนี้มีห้องสร้าง diamond ของพี่ใหญ่ของเราที่ดูแล แล้วก็มีห้อง INNOVATIVE ผมมาถึงวันนี้ห้อง ซี อี โอ ผมได้คุยกับทีมงานว่าวันนี้ เรามาส่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถึงฝั่งนะ เพราะว่าห้อง ซี อี โอ นี้ต่อสู้ทุกรูปแบบ ผมเองนะครับ ตัวเล็กๆแล้วดูแลห้องมีแรงเสียดทานเยอะแยะมากมายมีคนเก่งมีมีความรู้มี ทุกอย่าง เราต่อสู้ แล้ววันนี้ครับ มีห้อง Innovative ซึ่งเป็นบริษัทเป็นชื่อของบริษัท วันนั้นเรา บอกว่าห้องนี้ห้อง ซี อี โอ เป็นห้องของบริษัทคนใหม่เข้ามาก็บอกว่าห้องนี้เป็นของบริษัท ทุกคนก็เข้ามาเรียน นะครับวันนี้ทุกท่านครับ ทุกอย่าง พวกเราไม่มีคำว่า บังเอิญ ล้วนแล้วพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี้ อยู่ในห้องนี้ ถูกกำหนดไว้หมดแล้วครับ นะครับแล้วเราก็จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ตลอดไปนะครับผม วันนี้นะครับ น่าจะสมควรกับเวลานะฮะก็เดี๋ยวจะส่งมาให้กับอาจารย์จิต